เออแบบไอ้เหี้ยแม่งนึกถึงเรื่องนั้นแล้วแบบ
พอละพอละพอละ
เนี่ยบางคนเขาก็จะเป็นอย่างนี้เขาไม่อยากบอกใครเขาไม่อยากจะพูดอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเพราะว่าไม่อยากให้ว่าเป็นเป็นห่วง
อืม แล้วแม่งเหมือนมีคนดึงหัวกูขึ้นไป
ตึง
ยัดเป็ด
ใช่
แม่งกระชากมาก
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะผมกับบุมวงนะคะ
ไม่รอเลย
ไม่รอแล้ว
ก็ recap แย้มบานของอัตตานะครับผมเป็นไงครับร้องไห้ทำไมครับ
ใช่ ไม่คือเธอเข้าใจป่ะว่าช่วงเนี้ยเรื่องแบบข่าวอะมันออกเยอะมากเว้ยมันแบบเรื่องแบบโดนรังแกในโรงเรียนบางทีครูไม่ช่วยหรือพ่อแม่ทิ้งลูกไปแล้วลูกอยู่คนเดียวแล้วแบบตายอะเธอแบบโอ๊ย
อืม อืม รอ
จะร้องไห้อืม
ไม่ได้ดูเลยอะ
อันนี้เรื่องจริงคือแบบที่ที่ดูข่าวได้ดูข่าวกันมาปะมันมันทำให้รู้สึกจริงเหมือนมันแม่งไม่เหมือนแบบไม่มีใครรักอะไรอย่างเงี้ยเธอไม่เธอเรานึกถึงเด็กคนที่แบบเพิ่งตายไปอะแม่งมันไม่มีใครเลยพ่อแม่ไม่สนใจอะมีหมาเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กอะถึงหกขวบอะ
ไม่ได้ดูข่าวอะไรเลย อืม เศร้าว่ะ
ไม่มีน้ำกินไว้ไปกินน้ำสารทุกวันตายในป่าโดนตายครึ่งตัวเออแบบไอ้เหี้ยแม่งนึกถึงเรื่องนั้นแล้วแบบ
พอละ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 อินเว้ย ตอนเด็กเราเคยโดนกระทืบไหมเธอโดนแบบเป็นสิบอะเป็นสิบเลยนะเว้ยคือแม่งมีเรื่องอยู่ดีๆก็แบบข้อหามันไส้เว้ยมาท้าเราต่อยตัวตัวก็ต่อยกันอะต่อยกันสักพักหนึ่งแม่งพวกแม่งเยอะไงโดนกระทืบครับผมแม่งมันมีดอกนะเว้ยตอนที่แบบโดนกระทืบเงี้ยแบบในแบบใน เอ็ม วี เลยนอนอยู่อย่างเงี้ยหดหดตัวอยู่เงี้ยแล้วแม่งมีดอกหนึ่งแม่งเตะเข้าตรงเนี้ยปุ๊บแม่งแบบเฮี้ยจุกสัสๆอะโคตรเจ็บอะแต่แม่งต้องแบบอดทนอะโดนกระทืบเสร็จต้องลุกขึ้นมาแบบทำเป็นเก่งอะแต่โดนกระทืบไปแล้วนะเออ
ไม่คือความรู้สึกของเธอเราไม่รู้ว่าตอนนั้นรู้สึกไง
ก็ไม่รู้ว่าลืมไปแล้วอ่ะมันก็
มันผู้ชายด้วยป่ะเราก็ไม่รู้ว่ะแต่แบบคนเป็นพ่อเป็นแม่อะถ้าอย่างของเราเรามีแบบเรามีหลานเรามีแบบเรามีญาติพี่น้องเลยถ้าญาติพี่น้องเราเป็นอะไรเราโดนโดนอะไรแบบนั้นอะเราก็ไม่โอเคนะเว้ยไม่ไม่มีใครโอเคแล้วที่ถ้าที่เจอแบบเจอเหตุการณ์แบบนั้นอะ
Yes.
แต่บ้านเราไม่มีใครรู้เลย
ใช่เพราะว่าเธอไม่มีใครรู้ไง
ใช่เพราะเราไม่เคยบอกใคร
ใช่เนี่ยบางคนเขาก็จะเป็นอย่างนี้เขาไม่อยากบอกใครเขาไม่อยากจะพูดอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเพราะว่าไม่อยากให้ว่าเป็นเป็นห่วงละไม่อยากให้ต้องมามามานั่งฝ่ายปกครองมาก็หาผู้ปกเอ้ยมาหาอาจารย์อะไรเงี้ยคือบางทีมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้เว้ยซึ่งมันเรื่องจริงเธอ
อืม อืม อืม
โดนกลั่นแกล้งกันบางทีโดนแกล้งจนขนาดแบบฆ่าตัวตายอ่ะก็มีหนังหลายเรื่องนะคะที่เป็นซีรีส์อ่ะซีรีส์หลายเรื่องมากเลยที่แบบแกล้งกันแกล้งแกล้งแบบแกล้งสมมติเราแกล้งเธอหนักแต่เราอ่ะแบบบอกว่ามึงไปสิมึงไปตายสินู่นนั่นแต่เธอฆ่าตัวตายเออแล้วไอ้คนเนี้ยก็ไม่ผิดว่ามึงฆ่าตัวตายเองกูไม่ได้ทำให้มึงตาย
ใช่ไง
เออ
น่าเชื่อนะยุคนี้แม่งก็ยังมีแบบนี้
เนาะคือ
ยุคที่แบบแม่งคนก็มีการศึกษากันหมดมึงก็ยังจะแกล้งเพื่อนยังจะอะไรอย่างนี้อีกเนี่ยแหละมันก็เป็นเรื่องของเด็กๆแม่งต้องการเป็นที่ยอมรับอะต้องการว่าตัวเองแบบเก่งแข็งแกร่งกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโดยการคืออยากจะอยากจะสูงขึ้นโดยการเหยียบคนอื่นไว้อะเออ
ไอตอนฟังเพลงแย้มบานก็ไม่ได้คิดว่าจะดิ่งลงหาเนี่ย
เออ
ดิ่งจริงวะอย่ามุมขออ่านนี่นะคะหลายอย่างมากเลยแบบในทวิตเพลงแย้มบานเป็นเพลงที่เล่าความรู้สึกปวดร้าวของคนที่รู้สึกว่าตัวเองแพ้พ่ายและไม่สามารถทำอะไรในชีวิตได้ดีหรือประสบความสำเร็จเท่าใครเห็นปะแม้จะบอกว่าอยากมีชีวิตอยู่เพื่อเรียนรู้วันใหม่ในโลกที่โหดร้ายแต่หลายๆครั้งก็รู้สึกว่าแบบอยากจะหายไปจากโลกนี้เออ feel แบบที่เธอพูดเลยนะว่าแบบว่าประสบความสำเร็จแล้วเป็นที่ยอมรับอะ
แล้วว่าทุกคนน่าจะไม่อาจจะไม่ทุกคนได้มั้งแต่จริงๆเราเคยคิดนะเว้ยว่าแบบบางทีแม่งเหนื่อยมากๆอะแล้วแม่งก็แบบชีวิตมันไม่ได้แบบสำเร็จอะไรง่ายดายอย่างนั้นใช่ไหมบางทีก็เคยคิดนะเว้ยแบบไอ้เหี้ยตายเลยก็ง่ายดีนะเว้ย
อืม อืมเข้าใจ
จบ ทุกอย่างไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดคือตอนที่เราคิดแบบนั้นอะแล้วเราก็รู้สึกเข้าใจคนที่แม่งฆ่าตัวตายแม่งวูบเดียวอะแต่เราอะเรากลัวไงเรากลัวเจ็บ
คือใน เอ็ม วี เว้ยเธอมันเป็นแบบเราความรู้สึกเรานะใน เอ็ม วี เป็นลูกคนเดียว
อืม
พ่อเนี่ยขับรถส่งมาที่โรงเรียนประจำใช่ปะแล้วก็มีช็อตที่แบบพ่อน่าจะคุยกับครูอะน่าจะคุยอะไรสักอย่างอะในความรู้สึกเราพอหลังจากที่รู้ว่าพ่อไม่มารับอะรู้สึกว่าพ่อมันน่าจะคุยว่าเออฝากดูแลลูกหน่อยนะอาจจะไม่ได้มารับอาจจะไม่ค่อยมีเวลามารับอ๋อเรามีช็อตนึงไม่แน่ใจว่าใช่เป็นชื่อของอัตตาหรือเปล่านะบุมเห็นในทวิตเขาขึ้นเขาเขียนแบบนี้ชื่ออัษฎากรเดชมากเนี่ยบอกว่าเป็นชื่อของอัตตาแต่บุมไม่แน่ใจว่าใช่ชื่ออัตตาหรือเปล่านะ
คือ
เหมือนเขาเอาชื่อเขาเข้ามาด้วย
อันนี้เป็นเรื่องเพื่อนเขาอีกปะเพราะว่าใน
ไม่
The Rapper เขาก็เล่าเรื่องเพื่อนเขาไงที่แบบเพลงที่พ่อฆ่าตัวตายแต่
ใช่ปะเออเนาะ
จริงๆที่มันเศร้าที่มันแบบรู้สึกแย่มากคือมันไม่ใช่แค่โดนเพื่อนแกล้งหรือโดนกระทืบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกคือมันพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจไม่สนใจด้วยเออมันก็เลยแบบยิ่งดิ่งลงไปอีก
ก็ เนาะ คนอื่นเขาพอมีพ่อแม่มารับอะแล้วเขาไม่มีพ่อแม่มารับอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งเจ็บหนักไปกว่าเดิมอะแล้วประเด็นคือแม่ไม่ได้โผล่มาในนั้นอะ
อืม มีไม่ใช่เหรอตอนแรกที่อ๋อนั่นแม่หรือครู
มีแต่คือ ครูตอนที่เขาขับรถมาส่งอะมีแค่สองคนแต่นั่นน่าจะเป็นครูที่เราบอกอะว่ายินคุยน่าจะเป็นครูไม่งั้นคือแม่น่าจะไม่อยู่แล้วหรืออาจจะย้ายแยกย้ายกันไปหย่ากันหย่าร้างแล้วมีปมอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าไอจังหวะที่แบบเพื่อนแกล้งอะคือไม่โอเคคือไม่โอเคที่สุดในโลกอะการยังแบบแกล้งยังมีอยู่หรอคนเราไม่มีใครช่วยไม่มีใครคอยห้ามปรามเลยเหรอคือคนพวกนี้เขาเป็นอะไรเป็นลูกคนใหญ่คนโตเหรอถึงแบบไม่กล้าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยสมมติเป็นตัวเราเองเราก็ห้ามนะเว้ยเราจะแบบว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนมึงเป็นอะไรอะไอพวกที่ชอบแกล้งเพื่อนอะเอาจริงนะมึงเป็นอะไรมึงไปเอาของเขามาทำไมมันชอบอะมีความสุขเหรอแกล้งคนอื่นอะเพื่ออะไรมันไม่โอเค
อืม อืม ใครจะห้ามวะ เราชอบตอนที่ตอนเขา rap ตอนแรกมันร้องมาแบบช้าๆใช่ไหมช้าๆเลยแล้วตอนเขา
อืม
rap verse แรกก็เป็นช้าๆเล่าเรื่องเล่าเรื่องเกิดเหตุการณ์มีนู่นมีนี่
อืม
rap มันดีตรงนี้แบบมีใบไม้ตกอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย่มันเล่าแบบทุกรายละเอียดอะแล้วเราทำให้เราเห็นภาพในหัวได้พอมา
ใช
verse สองอะคือแม่งเรียบมาเนี่ยแล้วแม่งเหมือนมีคนดึงหัวกูขึ้นไป
ตึง
ยัดเป็ดแม่งกระชากมากแล้วก็
ใช่
rap แบบ rap แบบรัวแบบใส่เลยอะ feeling มาเต็มสัตว์
เรียกว่า rap แบบอัตตาหลังจากนี้คือแบบแบบนี้คือ rap แบบอัตตา
ไอช่วงอะตับตับนั้นอะตับปฏิปักษ์ปกติปฏิบัติอะไรน่ะคือจะตายอัตราเลยอะ
เออ เนี่ยขอขอพูดเนื้อร้องนิดนึงนะคะฉันอยากมีชีวิตอยู่เพื่อเรียนรู้วันใหม่เริ่มต้นมาก็เศร้าอะและเสียงอัตราอยู่บนโลกที่โหดร้ายไม่หวังให้ใครสักคนเข้าใจฉันจะเป็นยังไงเธอไม่ต้องรู้หรอกและแม้วันที่ฉันหายใจช็อตนี้นี่และถ้าวันหนึ่งฉันหายไปคงไม่มีใครรู้เลยนี่คือแบบ
คือไม่มีใครสนใจกูเลยเออ
กูไม่มีใคร อืมเธอมีข่าวคือคนที่เขามีชื่อเสียงนะเขาเสียไปเมื่อได้ดูข่าวกันไหมคะที่เขาเสียไปแล้วแบบหายไปเดือนกว่าเกือบสองเดือนเขาตายในบ้านไม่มีใครรู้เลย
อืม โคตรเศร้าเลยนะไอ้เหี้ย
แล้วคือเป็นคนมีชื่อเสียงเลยนะเธอเหมือนกับว่าเขาว่าเป็นคนที่เหมือนเก็บตัวเก็บตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเหมือนแล้วแล้วเรื่องญาติโกโหติกาอะไรยังไงไม่แน่ใจนะคะแต่สองเดือนคือไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจากไปแล้วเออแล้วแบบ
อืม อืมโคตรเศร้าเลยเวลาแบบป่วยแล้วก็หรือกำลังจะตายแล้วต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครสนใจเงี้ย
อืม คงทรมานน่าดูเลยเนาะผมเดินคนเดียวอยู่ในทางเดิมๆในวงวังวนเดิมๆเพื่อกลับบ้าน
เนี่ยเนี่ยเขาเล่าอ่ะมันมันเห็นแบบเดินคนเดียวอยู่ในทางเดิมๆแบบความรู้สึกมันรู้ได้เลยว่ามันแบบมันเบื่อมันเซ็งแล้วก็มีคนเดินอยู่ชีวิตรูทีนแบบเดิมๆกำลังกลับบ้าน
อืม มีแสงไฟที่มันส่องตามทางเพื่อให้เพียงสีจางๆไม่สว่างจ้าสลัวสลัวอย่างงี้ปะ
เนี่ย ใช่คิดภาพออกเลยไฟจากเสาไฟฟ้าเออตามทางมันแค่แบบสลัวสลัวไม่ได้สว่างจ้าอย่างที่เธอบอก
ตามทางอ่ะอืม อ่ะคิดภาพตามนะเสร็จแล้วก็มีฝนตกโปรยปลายกระทบกายแผ่วๆแล้วก็ผ่านหน้า
เออภาพมานะภาพมาเหรอสัตว์ไม่ต้องดู
เธอ
เอ็ม วี ก็ได้ผมบอกเลย
ใช่ ผมเดินผ่านป้ายประกาศเก่าๆที่มันรอให้เรามาอ่านบ้างเอ้ยอันนี้คือ
อืม
detail เล็กน้อยมากเว้ย
ใช่
ตรงคำว่าป้ายประกาศอะรอให้พวกเรามาอ่านบ้างอะเฮ้ยมันเป็นป้ายตามเสาอะทุกคน
เราคิดถึงแบบเออสติกเกอร์ที่คนเอาไปแปะตามเสาเงินกู้
เออ ใช่ประกาศอ่ะขนของอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คำพูดของคนที่ต่างว่าผมอาจจะบ้าใช่ผมไม่เคยมีความฝันผมแค่มีความหวังอยากมีค่าบ้างนี่ที่บอกเศษใบไม้ที่อยู่ข้างหน้าทำผมคิดว่าหากมันปฏิเสธตั้งตนเป็นปฏิบัติจงปฏิบัติโดยการเหยียบย่ำเป็นปกติมันก็คงปกติหากแค่ใจที่โดนทำลายคลับคล้ายว่าไม่ปกติ
ตอนแรกเขาเล่าบรรยากาศ
ใช่
รอบๆตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์มันคือที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเล่าความรู้สึกในใจระหว่างที่เขาเดิน
อืม
อยู่ท่ามกลางบรรยากาศเหล่านั้นว่าว่าคนแบบคิดว่ากูบ้าแต่จริงๆกูแค่อยากจะมีค่าบ้าง
ก็อย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นว่าเราก็อยากจะมีซีนมีบทบาทอย่างมีค่า
อืม ผมไม่เคยมีความฝันผมแค่มีความหวังอยากมีค่าบ้างคือแม่งเศร้าสัสๆอะไม่มีความฝันอะไม่ได้อยากเป็นอะไรไม่ได้อยากอะไรเลยแค่อยากให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าเราบ้าง
ไม่ใช่เห็นเราเป็นแค่เศษขยะหรืออะไรที่แบบไม่สนใจอ่ะ
เศษใบไม้ที่อยู่ข้างหน้าทำผมคิดว่าหากมันปฏิเสธตั้งตนเป็นปฏิปักษ์จงปฏิบัติโดยการเหยียบย่ำเป็นปกติเหมือนถ้าใบไม้มันจะเป็นปฏิปักษ์แต่มันไม่มันก็ไม่เป็นถูกป่ะมันก็ยังยังโดนเหยียบย่ำเป็นปกติแต่ว่าในใจมันอะเหมือนโดนทำลายก็รู้แหละมันก็เป็นเรื่องปกติกูต้องโดนเหยียบเป็นปกติแต่ข้างในใจกูอะทำไมรู้สึกคล้ายๆว่ามันไม่ปกติวะนึกออกปะเขาน่าจะเทียบกับตัวเองอะตัวเองที่เห็นใบไม้ทำให้คิดว่ากูเนี่ยโดนเรื่องพวกเนี้ยไม่มีใครเห็นค่าโดนบูลลี่จนเป็นเรื่องปกติทุกคนเห็นเป็นเป็นเรื่องปกติไงแต่ในใจกูมันไม่เคยปกติเลยนะเว้ยมันเจ็บปวดมันอะไรตลอด
อืม อืม ใช่ ผมใช้เวลาสงบสติจับจ้องกระจกจากนั้นจึงหลบสายตาวิตกจริตคุยกับตัวเองหน้ากระจกอ่ะ
วิตกจริต ดีทีป่ะ คุยกับตัวเองหน้ากระจก
<laughs>
กูโคตรตลกไอ้พวกที่บอกว่ากูไม่เท่
ไม่ใช่ อย่าดึงอย่าดึงไปนู่นอย่าดึงไปนู่น <laughs> ตลกอยากจะปิดทุกปากอยากจะปิดทุกฉากอยากจะคิดว่าเรามีสิทธิ์แต่อาจจะผิดเพราะเราทำพังทุกอย่างเหมือนเขาคิดว่าตัวเขาอะเป็นคนทำพังทุกอย่างปะวะ
ท่อนต่อมานี้เราโคตรชอบเลยสัมผัสสัดส่วนคือโคตรอัตราเลยอยากจะหยิบทุกเหยียดมาเหยียบจนหยุดทุกหยาบทุกอย่างที่เคยรังเกียจจะเปลี่ยนเป็นแสงสว่าง
อืม ใช่ เออ
คือมันคำมันไอ้นี่มากเลยที่อัตราเขาเคยบอกว่าเขาใช้ทฤษฎีดนตรีอะไรอย่างให้มันเน้นคำตลอดอะตึกตึกตึกเพราะว่าปกติอะเพลง
ใช่ ใช่
rap เขาจะชอบไปเน้นคำท้ายแต่ว่าอัตราเอาการเน้นคำท้ายนะมาใส่ในในบาร์ตลอดเยอะๆเงี้ยเออ
อืม ทำให้ไม่เหมือนใครข้อความรู้สึกของเขาคือเขาอยากจะปิดไม่อยากให้ใครพูดทุกคนคืออยากอยากให้ทุกคนเป็นใบ้อะอยากให้พวกมึงมาเป็นใบ้นะกูไม่อยากเห็นอะไรพวกมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะหยิบทุกเหยียดคือเอาหยิบเอาการเหยียบเอ่อการเหยียดหยามกันเนี่ยเอามาเหยียบจนหยุดทุกอย่าง
อืม คุกคำเหยียบยันอืม ใช่
ให้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องหยาบหยาบหยาบช้าทั้งหลายเนี่ยเอามาเหยียบให้มันแบบหมดไป
หายไปอืม
ทุกอย่างที่เคยรังเกียจจะเปลี่ยนเป็นแสงสว่างถ้าเกิดว่าตัดเรื่องพวกนี้ไปได้ตัดเรื่องน่ารังเกียจพวกนี้ไปได้ก็ทุกอย่างชีวิตก็จะดีขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่มันยากนะเอาจริงมันยากอันนี้พูดเลยต่อไปนะคะนี่ปะผมนั่งสูดอากาศอยู่ในคืนที่อยากจะผ่านนี่ปะคงไม่อาจที่จะลืมเรื่องทุกอย่างเป็นอีกคืนที่กลับมาร้องไห้กับตัวเองข้างหน้าต่างอยู่คนเดียวจนสว่าง
อืม อ่า โอ้ โอ้
ไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอน
ภาพมามากนี่แม่งดูเหมือนดูหนังเลยอ่ะโหเขาเล่าแบบรายละเอียดเยอะมากแล้วยกมือขึ้นมาปาดรอยน้ำตาตรงแก้มที่เราแกล้งใส่หน้ากากมาตลอดแต่ไม่อาจที่จะถอด
คือ ก็คือเหมือนการใส่หัวโขนนะคะว่าเราเข้มแข็ง
ผมอยากกราบแล้วก็กอดพ่อแม่แต่ไม่อาจที่จะบอก
อันนี้บูมไม่รู้นะผู้ชายเขาคิดยังไงเธอเธอกอดพ่อแม่บ่อยอยู่แล้วถูกปะแต่กับผู้ชายคนอื่นอะบางคนเขาก็ไม่ค่อยกอดพ่อแม่เท่าไหร่นะคือเหมือนเขาอาจจะเขิน
ใช่ เออ
หรืออาจจะอายอะไรอย่างนี้ด้วยปะแต่จริงๆแล้วลึกๆอะก็อยากจะทำแต่หว่องอะหว่องบุมเห็นตลอดคือหว่องกอดอาม่ากอดพ่อกอดแม่ตลอดนะคะ
อืมแต่อันนี้เรานะเขาน่าจะหมายถึงว่าพ่อแม่ไม่สนใจป่ะตามในเอ็ม
ใช่ก็คือใช่ก็นั่นแหละแต่คือแบบพ่อแม่ไม่สนใจ
วีเออ ไม่มีใครเห็นค่าแล้วคือการ rap การ rap ของเขาอะอย่างที่บอกอะอันนี้มันคือการเล่าเรื่องอะแล้วมันเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะคือ rap บางครั้งอะมันจะเป็นการมันเป็นเรื่องของทัศนคติของ attitude อะไรอย่างเงี้ยการ rap มันก็เป็นการพูดถึงแนวคิดหรืออะไรสักอย่างแต่อันนี้เป็น rap แบบเล่าเรื่องเล่าเหตุการณ์ทุกฉากทุกตอน
ว่าอันที่จริงเราเป็นไอ้กากมาตลอดเป็นไอ้อ่อนดีแต่ปากไม่เคยทำเหี้ยอะไรได้ดีสักอย่าง มันเป็นความในใจเว้ยมันเป็นความในใจของเขาอะ
คำชมไม่ คำชมไม่มีมีแต่ด่าทำกลางตอนที่เมาแล้วพอส่างก็มานั่งเสียใจกับชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดที่ไม่ได้เรื่องเลยนี่หว่า
เฮ้ยไอท่อนเนี้ยตั้งใจซ้อมดนตรีมาจนจะปีแต่ก็กากมันเป็นเหมือน detail เล็กๆที่ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องของใครสักคน <laughs> คือเขาตั้งใจซ้อมดนตรีมาอะไรอย่างงี้วะวันที่โดนกดดันและปากคนมันยังคงนินทาเป็นประจำกูต้องมาเจอคนที่เหยียดทั้งที่ไม่ทันได้รู้จักแล้วมึงก็พากันเกลียดกูสัตว์นี่อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่จริงมากมากปากคนอะมันยังนินทาอยู่ทั้งทางที่รู้จักเราเหรอก็ไม่ได้รู้จักอะแล้วทำไมถึงรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนอะ
อืมคง อืม ไม่รู้จักกูเลยก็เกลียดกูละ
รู้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตจริงเราแต่ก็เกลียดเราแล้วอะเกลียดตามขี้ปากของคนอื่นอะไรอย่างงี้ทำไมต้องเป็นเราวะที่เศร้าใจทำไมวะที่เราดีไม่เท่าใครทำไมกูต้องใส่ใจคนอย่างมึงแล้วทำไมคนอย่างมึงถึงไม่เคยจะคิดจะเข้าใจไม่ได้โศกเศร้าแต่ได้โปรดทราบว่าผมแค่อยากหายไปจากโลกอันนี้มันคือความในใจของเขาที่เขาอยากจะระบายเว้ยมันคือความรู้สึกในใจของเขาเลยนะที่เขาพูดออกมาว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นเราอ่ะทำไมเราดีไม่เท่าใครมันคือการบ่นกับตัวเองซึ่งมันเป็นความจริงบาง
อืม อืม
feel เราก็ยังมีเลยเฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้อ่ะอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันไม่ดีวะนู่นนี่นั่นเรายังเป็นเลย
เราก็เป็นเป็นทุกคนแหละ
ใช่หว่องหว่องอะเป็นช่วงเนี้ย
เป็นตลอดแหละ เวลาทำงานมันเครียดมันอะไรเงี้ยมันก็เป็นแหละเออ
<laughs> ใช่ใช่มันก็เป็นใช่มันก็น้อยนะคะ
แต่เราก็ไม่ได้หนักขนาดถึงเป็นโรคซึมเศร้านะ
เราก็ ไม่แต่คือเราก็ให้กำลังใจกันไงมีหรือปัญหาอะไรก็ตามเราอะมีอะไรทำไมสำเนียงออกอะเราก็แบบให้กำลังใจกันละกันนะคะก็คืออยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะลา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 โอ้ยท่อนเนี้ย <laughs> ดิ่งโคตรอะไม่หวังให้ใครสักคนเข้าใจฉันจะเป็นยังไงเธอไม่ต้องรู้และแม้วันนี้ฉันหายใจแต่วันหนึ่งฉันหายไปไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้เธอไม่ต้องรู้ว่าถ้าแบบวันหนึ่งฉันหายไปจะเป็นยังไงนี่ใช่ปะ
แล้วเราว่านักแสดงน้องคนนี้แม่งเล่นดีนะเว้ย
มากอะเอาให้เรารู้จนแบบ
เออ แม่งโคตรอินเลย
คือน้องแค่แบบแค่แสดงทางสีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอช็อตที่โดนเตะอะเธอเรารู้สึกว่าน้องเจ็บมากอะแต่น้องยังลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาแบบยืดปัดโน่นนี่นั่นเพื่อให้รู้ว่ากูอยากจะสู้กับมึงกูไม่ยอมหยุดกูจะทำให้คือให้เขายอมรับให้ได้อะดีอะอัตรา
อืม คือเล่าเรื่องอย่างโหด
ใช่
และ skill ก็ยังโหดคือดีไปหมดอะ
อัตราที่สุด
แล้วเพลงนี้ก็สะท้อนสังคมอะไรได้เยอะมาก
อืมเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์บอกว่าใครดิ่งเนี่ยจะบอกว่ายับให้เบอร์ติดต่อสายด่วนสุขภาพจิตไปด้วยนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องเราเล่นนะโทรไปนะคะถ้ามีปัญหาจริงโทรไปขนาดบูมอ่ะคือบูมไม่ได้เป็นอะไรเลยเว้ยปกติดีเว้ยแต่เพียงแค่เราเห็นข่าวอะไรเงี้ยแล้วเรา sensitive ตามแล้วเรามาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยมัน sensitive ไปด้วยอ่ะมันทำให้เราดิ่งไปด้วยอ่ะอยู่คนเดียวอาจจะแบบหนักกว่านี้ได้นะเว้ยจริง
โอเคครับใครที่กำลังต่อสู้กับชีวิตอยู่ชีวิตเศร้าๆเป็นโรคซึมเศร้าเจอเรื่องแบบนี้ครับก็ตามที่ยับบอกครับผมหากผู้ใดชมมิวสิกวิดีโอนี้แล้วอยากได้คนรับฟังปรึกษาได้ที่เบอร์หนึ่งสองสองสามสายด่วนสุขภาพจิตตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรไปนะครับผมถ้ามันไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครเห็นค่าเราไปโทรไปเบอร์นี้
ค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะโลกนี้เราสามารถเราต้องสู้กับมันให้ได้นะคะเราอยู่กับคนรอบตัวให้เราให้มากที่สุดอ่ะ
ใครที่มีคนรอบตัวที่เขาเป็นซึมเศร้าหรือเป็นอะไรเงี้ยก็คอยดูแลเขาด้วย
ใช่
นะครับผม
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะชอบชอบทุกอย่างของอัตตาจริง rap rap ดีมากบ๊ายบาย